มื้อนี้มาเที่ยวโบสถ์กันจ้ะ ตอนนี้นะคะพี่เหมียวก็เข้ามาข้างในโบสถ์กันแล้วนะคะ โบสถ์สวยมากค่ะ สวยมากๆเลย ไม่กล้าพูดเสียงดังเลย วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โลคาร์โนนะคะ เราจะไปกันที่ Madonna di Sasso ค่ะ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
เราก็มาถึงแล้วนะคะที่Madonna di Sasso ค่ะอยู่ตรงโน้นค่ะ เป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางโน้นกันค่ะไปตอนนี้เราก็กำลังเดินที่จะลงไปตรงที่โบสถ์นั้นนะคะ วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสมากค่ะ ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวด้วยลมพัดอ่อนๆเย็นกำลังแบบสบายๆค่ะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ20 องศานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงหน่อยๆค่ะ
หน้าทางลงโบสถ์นะคะ ก็จะมีสถานีรถกระเช้านะคะ วิ่งขึ้นไปที่คาร์ดาดาค่ะ ส่วนด้านบนคาร์ดาดานะคะ ก็ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นไปชมวิวภูเขากันค่ะ เพราะว่าที่นั่นก็จะมีวิวภูเขาสวยๆ แล้วก็มีร้านอาหารไปนั่งดื่มไปเดินอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เราวันนี้จะไม่พากันขึ้นนะคะ โอ้รถกระเช้ากำลังลงมาพอดีเลยค่ะ วันนี้จะไม่พาขึ้นนะคะ วันนี้เราจะลงไปที่โบสถ์กันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปที่โบสถ์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปนั่งดื่มนั่งทานอาหารกันที่ร้านอาหารนี่ค่ะ หันหน้าออกไปทางทะเลสาบโลคาร์โนนะคะ สวยดีค่ะ
Salute.
อันนี้เมนูของเรานะคะ เป็นสลัดฟูนิคูลาเร่ค่ะ ส่วนอันนี้ จานนี้เป็นของแฟนค่ะ
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ข้างบนนี้นะคะเพื่อนๆถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยนะคะ คือจะเห็นวิวที่สวยมากค่ะ แต่ถ้ามองผ่านกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าอากาศก็ คือแดดมันไม่ค่อยแรงนะคะ แล้วมันมีเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นคล้ายๆหมอกบางๆอะค่ะ มันก็จะทำให้ อากาศดูมัวๆนะคะ แต่ว่าสวยมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาเดิน ชมจริงๆนะคะ เดินเที่ยวเดินชมจริงๆเนี่ยจะสวยมากค่ะ สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียง บริเวณนี้นะคะ ไม่รู้จะไปไหนกันดี โอ้มีเชอรี่ออกเยอะมากเลย เชอรี่เต็มต้นเลยค่ะ แต่ว่าเป็นลูกเล็กๆ เมื่อวานก่อนเพิ่งจะทำแยมไปค่ะ ที่บ้านไม่มีคนกิน วันนี้มาเจอเชอรี่ต้นนี้เต็มต้นเลย ถ้าพูดถึงว่าถ้าใครที่อยู่ ใกล้ๆเมืองนี้นะคะโลคาโนก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเนาะก็มาเที่ยวที่นี่ก็ได้ค่ะ ตอนที่มานะคะก็เห็นมีรถเยอะเหมือนกันนะคะ น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว ที่โลคาโนบ้างแล้วค่ะ เมืองสวยอย่างนี้ มีที่เที่ยวเยอะ ไม่มาได้ยังไงเนาะ นี่เราอยู่ตรงไหนของโบสถ์เนี่ย เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ใส่หมวกดีกว่า C'è soldi da mettere ไม่มีเหรียญหยอดนะคะ ใช้บัตรกันจนแบบว่าชินแล้วไม่มีเหรียญมาหยอดทำบุญนะคะ
ออฟเฟตา ไปแลกเหรียญมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เลยจะเอามาหยอดทำบุญค่ะ กับ ทำบุญให้แม่ นะคะ เราไม่ได้ไปวัดนะคะ ไม่ได้ไปวัดไทย มาโบสถ์ทุกครั้งมาโบสถ์ ถ้ามีโอกาสก็จะ ทำบุญจุดเทียน คิดถึงแม่ ตลอดนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ พี่เหมียวก็อยู่ กันที่หน้าโบสถ์นะคะ หน้าโบสถ์ดิ Madonna del Sasso ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นทะเลสาบโลคาร์โนค่ะ ก็จะมองเห็นตัวเมืองด้วยนะคะ วิวสวยมากนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะ พี่เหมียวก็เข้ามาข้างในโบสถ์กันแล้วนะคะ โบสถ์สวยมากค่ะ สวยมากๆเลย ไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะ
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็เลยไม่มีกิจกรรมอะไรค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ มีมาสวดมนต์อยู่ 2-3 คนค่ะ พี่เหมียวก็เลยไม่กล้าพูดเสียงดังค่ะ ลวดลายบนเพดานโบสถ์นะคะ ก็สวยมากจริงๆค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปชมในโบสถ์มาแล้วนะคะ แล้วก็พาชม รอบๆบริเวณโบสถ์นะคะ วันนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวเท่านี้ค่ะ เอาไว้แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของพี่เหมียวกันค่ะ แล้วก็ลุงนอร์บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>
Abbi pietà di quelli che soffrono nel corpo e nell'anima. In mezzo alle prove della vita, mantienili fedeli alle promesse del battesimo. Accompagnali col tuo amore materno.